ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิกนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี สิบสี่ นะคะ สนธยาสุมาลีนะคะ วันนี้ขอบคุณบอสนะคะ ขอบคุณบอส ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนักแสดงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เอ็นดูรักแล้วก็เมตตานะคะ ขอบคุณพี่เฟรมพี่บุ๋มแล้วก็พี่ๆทีมงานดานิกด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจลูกสาวจากแม่ฮักนะคะ ขอบคุณ เอ่อด้อมบ้านฮักน้องสแตมนะคะ แล้วก็ อันนี้จาก เอ่อพี่สาวนะคะ ไม่เอ่ยนามนะคะหนึ่ง ห้าพันบาท แล้วก็อันนี้ บ้านฮักน้องสแตมนะคะ แล้วก็ ช่อดอกไม้นะคะจากบ้านฮักพี่ๆแดนเซอร์นะคะ อันนี้จากพ่อฮักนะคะ แล้วก็ ช่อดอกไม้จากพี่เอิงนะคะ แล้วก็ ขอบคุณช่อดอกไม้จากบ้านฮักน้องซีแกมด้วยนะคะ จากแม่ไก่เยอรมันนะคะ แล้วก็มี แม่เมอรินนะคะ หนึ่งพัน บาท แล้วก็แม่ฮักอเมริกาอีก ห้าร้อย บาทนะคะ พี่เอเกาหลีอีก ห้าพัน บาทนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ support แล้วก็เอ็นดูหนูมาโดยตลอดเลยนะคะ รักน้อยๆแต่ว่ารักนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้
จริง สวัสดีครับ น้องลีโอโตเกียวมิวสิคนะครับ วันนี้เป็นวันแสดง episode ที่ สิบสี่ สนธยาสุมาลีนะครับสำหรับวันนี้งานก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้มาขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อันนี้จากพี่วัน พี่พัชรี พี่ฟ้า พี่คาริวจากบ้านฮัก บ้านฮักของพี่วิทย์นะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่กุ้งด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จากบ้านฮักของน้องลีโอนะครับ เป็นผ้าคลุมของเจ้าชาย แต่ว่าอยู่บนเวทีเป็นเจ้าหญิง เพราะว่าวันนี้ให้น้องสาวมาแสดงแทน คือต้องบอกน้องสาวว่าแสดงดีมาก ปรบมือ แล้วก็ขอบคุณมงกุฎนะครับ มงกุฎ แล้วก็ สายสะพายที่อยู่ข้างในนะคะ จากบ้านฮักน้องลีโอ แล้วก็ขอบคุณพี่แจนนะครับ อันนี้ นาเบียกับนาบูมนะคะ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นาบินะคะ เป็นมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งจากช่อมาลัยจากบ้านพัก ของพี่ๆแดนซ์ทีมแดนซ์ของโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ห้าร้อย บาทสมทบจากแม่กุ้งอีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่ฮานูนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปหรือว่าทำยังไม่ดีอะไรตรงไหน หรือว่าแม่แม่ชอบชัวร์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เจอกันใน อี พี ที่ สิบห้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ